ครสั้น FC เรื่องผีกระสือ เฮ้ย ฉันกลัวผีแล้วเว้ย อีผีกระสือบ้า แกจะมาหลอกจะมาหลอนฉันไม่ได้ ฉันเกลียดแกจริงๆเลยนะอีมนุษย์ แก ฉันอยากจะไปกินเลือดคนแถวนี้จัง ฉันหิว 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 ฉันหิวจังเลย ฉันอยากกินเลือดคนแถวนี้ มีอะไรให้กินไหมนะ
ปวดปวดปวด
ฉัน
น้องเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ค่ะ
จะกำลัง ฉัน
น้องเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ยังจะร้องไห้อีกเหรอ
อยากจะกินเลือดคนจริงๆ
น้องเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ค่ะ
ฉันหิวเลือดคน ฉันเป็นกระสือ ฉันจะต้องกินคน ฉันจะดูพวกแก
มาได้ถึงยานะคะ
อีเด็กๆ
ฉีดฉีดฉีด
เรากลับบ้านกันเถอะ เอ๊ะ ฉันได้ข่าวว่าผีกระสือมานี่ เราอย่าพึ่งกันเลยดีกว่านะ เราว่าเราเดินไปกันดีกว่า อย่าพึ่ง ไปที่ปาร์ค
ช่วยฉันด้วยนะ
มานี่ อีผีกระสือร้าย ฉันจะต้องให้แกตาย มานี่ โอ๊ย ฉันเจ็บ โอ๊ย ช่วยฉันด้วย ฉันเจ็บ ฉันตาย
อาจารย์ เราต้องปั๊มหัวใจก่อน ช่วยชีวิต
โอ๊ยฉัน
แคท แคท
โอ๊ย ช่วยฉันด้วย
หนูตั้งชื่อหนูว่าแคทอะพี่
มานี่
หนูตั้งชื่อว่าแคทแต่มันบาบาบามันบอกว่าบาบาบา
อีหยังวะ
โอ๊ย ฉันเจ็บอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย ฉันเจ็บอ่ะ โอ๊ย ฉันเจ็บ โอ๊ย ฉันกำลังจะคืนร่างเดิมแล้ว โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
นิด วิทยาศาสตร์เรียนยัง
โอ๊
ฮะ
ย โอ๊ย ฉันเจ็บจัง
นี่นะเห็นไหมที่ชาร์จไอ้บอง
ไหนบองอะ
นี่ไงน่ะ
เล่นไงเล่นไง
ที่ชาร์จบอง
โอ๊ย
ถ้าแบตหมดเนี่ยต่อกับไอ้อะแดปเตอร์โทรศัพท์อะ
ดีว่ะดีว่ะดีว่ะดี
พี่คิดเรียนวิทยาศาสตร์ก่อนดิยังไม่ได้เข้าเรียนเลย
หวัดดีหวัดดีน้องแคท
วิชาอื่นเช็คชื่อ
ฉันตาย
แคทโทรหาลุงมั่ง
ยัง
แล้ว
หนูปั๊มหัวใจอยู่
นี่ ฉันกลัวผีกระสือจังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอ๊ยไปสวดแบบนั้นมันจะมาหรือเปล่าฮะอีแฟน
อะลาลาลามาตา
สำหรับละครเรื่องนี้ก็ต้องขอจบไปก่อน บ๊ายบายนะครับ